สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับทอมธนิสรนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดำดิ่งกับประวัติของคนที่ชื่อว่า Daniel Loeb นะครับเขาเนี่ยเป็นบุคคลอิทธิพลแห่งวงการการเงินอีกคนนึงนะครับที่ไม่น้อยหน้ากว่าใครนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
นี่คือพอร์ตเทรดจากทีมงานของ Uhas ทำกำไรและถอนเงินไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน บาท ด้วยทุนเริ่มต้น ศูนย์ บาท ก็เพราะว่าพอร์ตนี้เริ่มต้นด้วยโบนัสฟรี สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐจากโบรกเกอร์ FXGT เมื่อทำกำไรได้ก็ถอนได้จริง คุณเองก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FXGT ผ่าน Uhas แล้วยืนยันตัวตน เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับโบนัสทันที สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐเพื่อเอาไว้เทรด และกำไรที่เกิดจากโบนัสสามารถถอนได้แบบบัญชีนี้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีโบนัสเงินฝากอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ฝากเงินเข้ามาเทรด หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ รับโบนัสไปเทรดอีก ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และคุณผู้ฟังอย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำเป็น Uhas ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นสมาชิกกับเราและรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายจากเราด้วยนะครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
เดนิเอล โรบนะครับนักลงทุนชื่อดังนะครับซึ่งเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีชื่อเสียงในวงการกองทุน hedge fund นะครับแต่เขาก็ยังเป็นคนที่คิดค้นการลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับแล้วก็การจัดการการลงทุนอย่างมีระบบผ่านการบริหารที่ Third Point นะครับ Limited Liability Company นะครับผมเชื่อว่าวิดีโอนี้นะครับคงจะไม่ใช่แค่การเล่าประวัติของความเป็นมานะครับของใครที่ชื่อว่าเดนิเอล โรบเพียงเท่านั้นนะครับแต่มันจะแฝงไปด้วยความทะเยอทะยานนะครับแล้วก็การวางแผนอันชาญฉลาดที่ทำให้เดนิเอล โรบนั้นมีชื่อเสียงขึ้นมาในโลกของการเงินได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือมือเก่านะครับหรือเพียงแค่อยากจะหาแรงบันดาลใจนะครับในการลงทุนผมเชื่อว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะสามารถให้ความต้องการที่คุณนั้นตามหาไม่มากก็น้อยครับมาเริ่มกันที่ประวัติของชายที่ชื่อว่าเดนิเอล เซธ โรบนะครับเกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับเขาเกิดที่ซานตาโมนิกานะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโรบนั้นเติบโตในครอบครัวของชาวยิวครับคุณพ่อของเขานั้นชื่อว่าโรนัลด์ โรบครับเป็นหุ้นส่วนในสำนักงานกฎหมายที่ลอสแอนเจลิสครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาทั่วไปของบริษัทวิลเลียมโซโนมานะครับส่วนคุณแม่ของคุณโรบเนี่ยก็ชื่อว่าแคลร์โรบส์นั่นเองนะครับคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็นักวิชาการอิสระด้วยแต่ที่น่าทึ่งก็คือคุณโรบนะครับมียายทวดที่ชื่อว่ารูธแฮลเลอร์นะครับผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตตุ๊กตาขวัญใจของเราเด็กสาวอย่างบาร์บี้นั่นเองเดนิเอล โรบนะครับเขาเข้าโรงเรียนมัธยมที่ Palisades Charter นะครับแล้วก็เรียนในหลักสูตร เอ พี นั่นเองหรือว่า Advanced Placement Classes นะครับตรงนี้นะครับผมขออธิบายก่อนนะครับว่าอะไรคือหลักสูตรของ เอ พี หลักสูตรของ เอ พี นั้นก็คือหลักสูตรของการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับที่มีเนื้อหาการเรียนที่เข้มข้น แล้วก็ยากกว่าหลักสูตรปกตินั่นเองจุดประสงค์ของหลักสูตรของ เอ พี เนี่ยก็เพื่อให้ตัวผู้เรียนนั้นได้เตรียมความพร้อมนะครับก่อนเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเนื้อหาการสอนเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับระดับชั้นมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวครับและถ้าหากตัวผู้เรียนเนี่ยสามารถทำคะแนนหรือว่าสอบผ่านของข้อสอบของ เอ พี ที่ได้จัดทำขึ้นเนี่ยก็จะสามารถเอาไปเทียบโอนหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยได้อีกด้วยนะครับ Daniel Loeb นะครับเคยบอกว่าตัวเขาเองนั้นสนใจเรื่องการลงทุนมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบครับตัวเขาให้ผลว่าสายเลือดของนักลงทุนเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ในตัวของเขามาตั้งแต่เกิดนั่นเอง นอกจากฝีมือในการลงทุนยังเก่งไม่พอ skill การพูดของเขาก็ใช่ว่าจะธรรมดานะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่เขาเนี่ยจะเข้าโรงเรียนมัธยม Palisade Charter เนี่ยเขาเกือบซวยเพราะว่าการพูดของตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนอายุ สิบสอง นะครับโลบเนี่ยเกิดจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนที่เขาอยู่เนี่ยก็คือ Paul Revere Junior High School นั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงมัธยมต้นทำให้โลบนั้นถึงขนาดต้องจ้างด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบห้า เซนต์ต่อวันนะครับกับเพื่อนร่วมชั้นที่ชื่อว่าร็อบชวาร์ตนะครับก็ให้มาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับร็อบเนี่ยก็ยังทำงานให้กับโรบนะครับแต่ว่าไม่ใช่ในฐานะของบอดี้การ์ดอีกแล้วนะครับซึ่งก็จะมอบหน้าที่ให้กับร็อบเนี่ยในการดูแลกิจการนะครับในส่วนต่างๆ ในระหว่างการเรียนที่ Palisade Charter นะครับโรบก็ได้ลองก่อตั้งบริษัทสเก็ตบอร์ดเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับเป็นยังไงฮะสายเลือดนักลงทุนมันเข้มข้นใช่ไหมครับมีคุณย่านะครับที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอย่างบาร์บี้นะครับซึ่งโรบเนี่ยก็ลองก่อตั้งบริษัทสเก็ตบอร์ดเป็นของตัวเองนะครับด้วยนิสัยที่รักในการลงทุนนะครับจนมีหนึ่งในคุณครูของโรงเรียนนะตั้งฉายาเขาว่าไมโลบินเดอร์ไบเดอร์นั่นเองซึ่งไมโลบินเดอร์ไบเดอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครจากนวนิยายในชื่อเรื่องของ Catch ยี่สิบสอง นะครับของโจเซฟเฮลเลอร์นะครับผู้ที่แสวงหากำไรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วก็เป็นตัวละครที่คอยควบคุมตลาดมืดอีกด้วยเท่าที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลดูนะครับก็ทราบว่านวนิยายอย่าง Catch ยี่สิบสอง เนี่ยก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ได้รับชมกันนะฮะสามารถลองไปรับชมกันดูได้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมเดนิเอลโลบนะครับก็เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์นะครับโลบเนี่ยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้ได้ประมาณอยู่ สอง ปีนะครับจึงตัดสินใจย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับในสาขาด้านเศรษฐศาสตร์ ซึ่งในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับเดนิเอลโลบเนี่ยเขาก็ได้เป็นผู้ร่วมชั้นอย่างอดีตประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามาด้วยเช่นกันนะครับในช่วงที่บารักโอบามาเนี่ยได้ทำการหาเสียงในช่วงนั้นเนี่ยเดนิเอลโลบนะครับก็ได้ให้การสนับสนุนทางการเงินจำนวนมากนะครับในการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเลือกเรียนในสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ตัวเขาเองนะครับก็ยังมีความชื่นชอบในวรรณกรรมและศิลปะอีกด้วย โดยเขาเคยให้สัมภาษณ์ถึงมหาวิทยาลัยโคลัมเบียไว้ว่าในช่วงที่เขาเรียนอยู่นั้นเนี่ยเขาอาจจะจำรายละเอียดหลักสูตรได้ไม่มากนักนะครับแต่เขาเรียนรู้จากการซึมซับหลักแนวคิดสำคัญได้ดีนะครับโลบเล่าว่าเขาชอบอ่านนวนิยายอีกด้วยนะครับและเขาก็ยังสามารถจดจำความรู้สึกนะครับเมื่อได้อ่านหนังสืออย่างเรื่องดองกิโคเต้นะครับหรืออีพิกเตตัสได้อย่างชัดเจนอีกด้วย ในช่วงปีสุดท้ายของการเรียนที่โคลัมเบียนะครับเดนิเอลโลบเนี่ยก็ได้ลงทุนผิดพลาดนะครับและเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันแสนแพงนะครับจากความผิดพลาดของเขานั่นเองซึ่งในขณะที่เรียนอยู่นั้นโลบเนี่ยสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องสูญเสียเงินทั้งหมดไปจากการลงทุนผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวครับซึ่งเขา เลือกลงทุนกับบริษัทที่ชื่อว่า Puritan Bennett นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องช่วยหายใจนะครับทางการแพทย์ที่ประสบกับปัญหาภาวะขาดทุนอย่างมหาศาลนะครับหลังจากเครื่องช่วยหายใจเนี่ยของบริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหลายราย นับตั้งแต่นั้นนะครับทำให้เขารู้ตัวเองว่าเขานั้นมั่นใจมากจนเกินไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับหลังจากจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเนี่ย Daniel Loeb เนี่ยก็ได้เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่ Warburg นะครับ Pincus ซึ่งเป็นบริษัทหุ้นส่วนเอกชนนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับและทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาองค์กรที่ Island Record โดยเน้นไปที่การจัดหาเงินทุนด้วยหนี้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าระบบการทำงานของการจัดหาเงินทุนด้วยหนี้เนี่ยมีการทำงานอย่างไรได้บ้าง แต่ผมจะขออธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับหากผิดพลาดหรือว่าข้อมูลบางส่วนนั้นขาดหายไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับซึ่งผมขออนุญาตยกเครดิตให้กับทางเว็บไซต์ต้นทางอย่าง Lightspeed นะครับแล้วก็ Investopedia นะฮะซึ่งตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือเมื่อบริษัทเนี่ยต้องการระดมเงินนะครับเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายทางด้านเงินทุนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็จะขายตราสารหนี้ให้กับบุคคล หรือว่านักลงทุนเพื่อแลกกับเงินกู้ครับหากนักลงทุนสถาบันการเงิน หรือว่าบุคคลเนี่ยที่ได้ทำการซื้อตราสารหนี้ที่ว่านี้ไปเนี่ยพวกเขาก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้ครับแล้วก็จะได้รับทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นตามระยะสัญญาของหนี้ที่ระบุไว้ถ้าที่ผมลองหาข้อมูลดูนะครับหุ้นกู้และตราสารหนี้เนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในประเภทเดียวกันครับเพราะทั้งสองเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเงินที่องค์กรต่างๆเนี่ยใช้ในการระดมทุน คุณคุณไหมครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีหุ้นที่เกี่ยวกับตราสารหนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็อย่างที่ยกตัวอย่างกันไปเนี่ยก็จะมีหุ้นสบายนะครับหรือว่าหุ้นอย่าง เจ เค เอ็น นะครับที่มีมูลค่าเสียหายมากถึง หกร้อยเก้า ล้านบาทนะครับที่ผมยกตัวอย่างบางแบบนี้นะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจในบริบทแบบนี้มากขึ้นนั่นเองกลับมาด้วยเรื่องของ Daniel Loeb นะครับที่ว่าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเนี่ยซึ่งหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วนะครับเขาก็ยังมีบทบาทหน้าที่ที่ทำงานที่อื่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Laffer Equity Investor Jefferies Limited Liability Company แล้วก็ Citigroup นะครับซึ่งนอกเหนือจากผู้อำนวยการแล้วนะครับ Daniel Loeb เนี่ยก็ยังได้รับประสบการณ์ในด้านการเก็งกำไรความเสี่ยงนะครับการจัดการหนี้เสียรวมไปถึงการขายพันธบัตรผลตอบแทนสูงด้วย ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ Daniel Loeb เนี่ยรวมไปถึงครอบครัวของเขาแล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็ได้ร่วมกันก่อตั้งกองทุน hedge fund นะครับที่ชื่อว่า Third Point Limited Liability Company นะครับด้วยจำนวนเงินมากถึง สามจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งบางที่ที่ผมไปลองหาเนี่ยก็บางที่ก็จะบอกว่า สามจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับแต่โดยประมาณแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ สาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับกองทุน hedge fund Third Point นะครับภายใต้การบริหารของ Loeb เนี่ยก็ทำให้ชื่อเสียงของ Third Point เติบโตอย่างมากนะครับแล้วก็มีการบริหารทรัพย์สินมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะถือหุ้นบริษัทในปริมาณที่เยอะม มากนะครับเพื่อให้มีอิทธิพลต่อการบริหารจัดการแล้วก็ทิศทางเชิงกลยุทธ์ของบริษัทนั้นๆที่เข้าไปถือหุ้นนั่นเองแล้วก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่โลบได้มีส่วนในการบริหารไม่ว่าจะเป็น Yahoo นะครับ Sony Spotify นะครับแล้วก็ Nestle นะครับจากแนวคิดต่างๆแล้วก็นิสัยของ Daniel Loeb เนี่ยก็ทำให้เขามีความโดดเด่นมากกว่าใครๆครับการเลือกวิธีการลงทุนของโลบเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับทำให้กองทุนอย่าง Third Point เนี่ยประสบความสำเร็จในโลกของกองทุนอย่างมากและอีกหนึ่งจุดแข็งของโลบนั่นก็คือการลงทุนแบบเชิงรุกนะครับซึ่งโลบเนี่ยก็เป็นคนที่รู้จักในด้านนี้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตามคำนิยามของการลงทุนเชิงรุกที่ว่าเนี่ยก็หมายถึงนักลงทุนหรือว่ากองทุน hedge fund นะครับที่เข้าซื้อหุ้นจำนวนมากในตลาดหลักทรัพย์เพื่อให้มีอำนาจตัดสินใจแล้วก็บทบาทของบริษัทนั้นๆครับการมองหามูลค่าของหุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องมองให้ขาดนะครับเนื่องจากหากเราสามารถถือหุ้นที่มีศักยภาพที่สามารถเติบโตไปได้อย่างมหาศาลแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ไปเต็มๆใช่ไหมครับและ Daniel Loeb เนี่ยก็เป็นอีกคนนะครับที่มีสายตาในการประเมินค่าของหุ้นเนี่ยได้อย่างเด็ดขาดเลยครับซึ่งนอกจากหุ้นแล้วนะครับเราก็ยังมีการลงทุนในตราสารหนี้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงสินทรัพย์ตัวอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ผลงานของ Third Point นะครับรวมไปถึงความสามารถของ Daniel Loeb นะครับที่สามารถมอบผลตอบแทนให้กับนักลงทุนที่ว่าดีมากๆเลยแต่คนเราก็จะทำให้ทุกคนชื่นชอบเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ Daniel Loeb เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกวิจารณ์ด้วยเหมือนกันจากพฤติกรรมการลงทุนของเขาที่มุ่งเน้นที่การทำกำไรในระยะสั้นนะครับซึ่งมันก็อาจจะกระทบในด้านจริยธรรมและก็กฎระเบียบได้และยิ่ง Third Point เนี่ยครับมีเป้าหมายในการทำกำไรในระยะสั้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการถกเถียงว่าสิ่งที่โลบทำนั้นเหมาะสมจริงๆแล้วหรือเปล่าเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นในระยะยาวของบริษัทได้ครับและจากที่ผมเล่าไปนะครับอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่พวกเขาเนี่ยมักจะใช้นั่นก็คือการถือหุ้นในปริมาณที่มากใช่ไหมครับก็ทำให้พวกเขานั้นมักจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของบริษัทนั้นๆนะครับหรือว่าอาจจะไปขัดแย้งต่อเป้าหมายที่แท้จริงของบริษัทนั้นได้แล้วก็อีกหนึ่งปัญหานะครับแล้วก็ถูกวิจารณ์อย่างมากเลยก็คือ performance ของ Third Point นั่นเองนะครับซึ่งสไตล์การลงทุนของ Daniel Loeb เนี่ยบางทีนะครับ performance ในแต่ละทีเนี่ยไม่ค่อยที่จะเท่ากันนะครับหรือว่าไม่มีความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยเกิดข้อสงสัยที่ว่ากลยุทธ์ของ Daniel Loeb นั้นมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วหรือเปล่าถึงแม้ว่า Daniel Loeb นะครับจะเป็นคนที่มุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์นะครับแต่เชื่อหรือไม่ว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มักจะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิและก็องค์กรนะครับที่ให้การช่วยเหลือต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยซึ่งเขาเองเนี่ยก็มอบเงินจำนวนมากให้กับองค์กรนะครับที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับที่สนับสนุนกระบวนการความยุติธรรมทางอาญานะครับรวมไปถึงนโยบายของตำรวจฝ่ายซ้ายด้วยและยังบริจาคเงินให้กับมหาวิทยาลัยและองค์กรที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์ด้านการศึกษาหลายๆแห่งด้วยรวมไปถึงโรงเรียนอย่าง Charter School นะครับที่ที่เขาจบการศึกษามัธยมมานะครับซึ่งก็ยอดเงินที่มีการรายงานไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับและยังมีสถานศึกษาอื่นๆอีกด้วยนะครับที่เขายังบริจาคเงินให้ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยบราวน์นะครับอยู่ประมาณ แปดแส แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที เอฟ เอ นะครับ Teach for America นะครับหรือว่าองค์กรจัดหางานและก็ฝึกอบรมครูนะครับที่นิวยอร์กประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับและอีกหนึ่งที่ก็คือมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับซึ่งเขาบริจาคไปประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับและยังมีอีกนะครับแต่ผมขอยกตัวอย่างเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปเยอะและก็ไม่ใช่แค่การศึกษาเท่านั้นนะครับ Daniel Loeb นะครับยังบริจาคเงินให้กับองค์กรส่งเสริมเรื่องสิทธิผู้หญิงอย่าง เอ เอช เอ นะครับรวมไปถึงองค์กรหลายๆแห่งนะครับที่ดูแลเรื่องชุมชนชาวยิวในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับปัจจุบันนะครับ Daniel Loeb เนี่ยมี net worth อยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตามข้อมูลของนิตยสาร Forbes นะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแล้วก็อยู่อันดับของมหาเศรษฐี หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะครับณตอนช่วงที่ผมเนี่ยได้ทำการหาข้อมูลนะครับซึ่งถ้าวิดีโอนี้เสร็จไปเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของชายที่ชื่อว่า Daniel Loeb นะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องอย่างไรเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีกับการเทรดครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด